มีสินค้าตัวหนึ่งค่ะที่น่าสนใจมากนั่นก็คือ น้ำมันอาร์แกนออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกรด A พลัส ทำไมถึงเป็นเกรด A พลัส เดี๋ยวมาดูกันค่ะ น้ำมันอาร์แกนเนี่ยนะคะเป็นน้ำมันที่สกัดจากผลของต้นอาร์แกน ทำไมถึงเป็นเกรด A พลัส ทั่วไปถ้าในท้องตลาดเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีน้ำมันอาร์แกน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไปหมดเลยใช่ไหมแต่ของแบรนด์อาร์แกน่าเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกรด A พลัส เพราะว่าอย่างนี้ค่ะตัวน้ำมันอาร์แกนเนี่ยถูกสกัดเย็น เราเอาน้ำมันที่เกิดจากการสกัดเย็นครั้งแรกออกมา ไม่มีการไปขัดสี นะคะคือใช้การสกัดเย็นครั้งแรกเท่านั้นก็จะทำให้ได้คุณประโยชน์ ครบ ถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกนึกถึงข้าวของเราเนี่ยค่ะข้าวสารข้าวเปลือก นึกถึงข้าวเปลือกของเรานะคะข้าวเปลือกเนี่ย ถ้าเป็นข้าวที่ขัดสีครั้งเดียวเราก็จะได้ข้าวกล้องเนี่ยก็จะเป็นข้าวที่มีคุณประโยชน์เยอะมาก เหมือนกันค่ะ ตัว น้ำมันอาร์แกนเป็นน้ำมันที่สกัดเย็นและเราใช้น้ำมันที่สกัดเย็นครั้งแรกมาบรรจุลงขวด ของแบรนด์อาร์แกน่าจึงไม่ใช่ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธรรมดานะคะเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ A พลัส จึงอยากให้เพื่อนๆมั่นใจได้ค่ะว่าน้ำมันอาร์แกนที่เพื่อนๆซื้อไป นะคะของแบรนด์อาร์แกน่านั้นมีคุณค่าและก็ครบคุณประโยชน์เหมาะสำหรับผิวมากมีแร่ธาตุต่างๆครบซื้อไปแล้วใช้บำรุงผิวไม่เสียใจแน่นอนค่ะ สนใจติดต่อมาที่ร้านเพนจันนะคะเพนจันช็อป เราจัดจำหน่ายสินค้าสกินแคร์แบรนด์อาร์เกน่าครบวงจรเลยค่ะ ดอกไม้สวยนะคะ